สวัสดีครับ วันนี้มาในรายการรถของฉันนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงความรู้สึกกับ การใช้รถ MG4 นะครับ ผ่านไปแล้วประมาณ 1 เดือนนะครับ นี่เลยครับผม ตัวนี้นะครับผมเป็น MG4 ไฟฟ้านะครับ หรือว่า MG4 EV นั่นเองนะครับ เป็นตัวสีเทารุ่นรองท็อปครับ เป็นรุ่น D นี่เลย วันนี้ชาร์จแบตอยู่ นี่นะครับ ใช้การชาร์จแบตนะครับ อยู่ตรงนี้ชาร์จแบตอยู่ตรง ข้างหลังนี้นะครับป่ะเดี๋ยวเราไป นั่งคุยกันตรงนู้นนะครับ ว่าความรู้สึก กับการใช้รถคันนี้เป็นยังไงบ้างครับ นี่ผมก็จะ ให้ดูรถไปนะครับผม แถวแถวนี้นะครับ นี่เลย โอ้มุมนี้ก็สวยเหมือนกันเนาะวันหลังไปหา ถ่ายมุมต่ำๆอย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็ ปีนี้เป็นปี67นะมกรา67ครับ รถคันนี้ผมรับรถมาเพื่อ เราพูดเป็นเดือนแล้วกันเราไม่บอกวันแล้วกันนะครับ ธันวาปี66นะครับผม ใช้มาแล้วประมาณ เดือนนิดๆนะครับผม แล้วก็จะมาพูดในสิ่งที่ ชอบและไม่ชอบดีกว่าเนาะเอางี้ดีกว่า ส่วนที่ไม่ชอบก่อนนะครับ สำหรับคันนี้ก็คือ อาการของ เขาเรียกอะไรอะ ไอตัวมอเตอร์ regen อะยังไม่คุ้นชินนะครับ ไม่เชิงไม่ชอบมากนะครับผม มันก็จะมีนิดๆหน่อยๆนะครับเราก็ปรับตัวกันไปนะครับ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือ เรื่อง การตั้งโปรแกรมนะครับ ในหน้าจอของรถไฟฟ้า MG4 นะครับ มันไม่จำค่านะครับ เพื่อนๆสมาชิกในห้อง ใน Facebook ครับเขา มีคนที่ใช้รถมานานแล้วเขาก็ไปอัพ เฟิร์มแวร์แล้วนะ ก็ยัง ไม่จำค่าเหมือนเดิมนะครับผม ก็ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ชอบครับ เดี๋ยวผมนึกอีก ดีกว่าว่ามีอะไรอีกเอ่ย ก็คร่าวๆก็ยัง ที่หนักๆก็ยังไม่ค่อยเจอครับ ปัญหาที่เขาบอกว่าเบรกกระทันหัน ที่แบบรถมาชอบมาชนท้ายนะผมก็ยังไม่เจอนะครับ เพราะว่าผม จะใช้วิธีการ ตั้งค่าหน้าจอ ก็คือปิดระบบไปก่อนนะครับสำหรับขับในเมืองสั้นๆนะครับผม ถ้าเป็นขับทางไกลระยะยาวนี่ผมก็จะ เปิดระบบช่วยเหลือทุกอย่างนะครับ แต่ว่าไอตัว เบรกอัตโนมัติเนี่ยผมก็จะปรับให้มันต่ำนิดนึงนะครับผม กับการใช้ regen เบอร์2นะครับ ลองขับ regen เบอร์3แล้วขับไม่ได้จริงครับ เพราะว่ามัน ดึงหนักเกินไปนะครับสำหรับผมนะครับ ผมไม่ชอบนะครับ ผมตรงนี้นะครับ คร่าวๆน่าจะมีประมาณนี้นะสิ่งที่ไม่ชอบนะครับ แล้วก็มาดูอันที่ถูกใจนะครับก็คือ มันเป็นรถโอ้ตรงนี้แมงเยอะนะเดี๋ยวผมไปตรงนู้นดีกว่า มันเป็นรถทรง5ประตูนะครับ ตอนนั้น ไม่ใช่ตอนนั้นนี่ ประมาณ ตอนที่ไปดูรถออกมาใหม่นะครับ มันก็ยังมีตัวแข่งของมันก็คือ ดอลฟินนะครับผม BYD Dolphin นะครับเนี่ยมันจะเป็นทรง 5 ประตูเปิด แบบนี้นะครับ เก๋ง5ประตูทรงนี้ผมชอบอยู่แล้ว เพราะว่า ในใจจริงๆอ่ะถ้ามีตังค์เหลือๆจริงๆอ่ะผม ต้องการรถ โฟล์กอฟมากกว่านะครับผมแต่ว่าเมืองไทยก็ไม่มีศูนย์ไม่มีขายละ ถ้าไปหาจริงๆก็ต้องเป็นมือสองซึ่ง ราคาก็น่าจะแพงกว่า MG4 หลายเท่าตัวนะครับน่าจะตกเป็นล้านอยู่นะ หรือไม่ก็ 800,000 900,000 อยู่นะครับ ตัวนั้นนะครับ ก็เป็นทรงรถที่ชอบนะครับ แต่ว่าคงไม่ได้ขับผมก็เลยมาเลือกตัวนี้นะครับ ส่วน ข้อเปรียบเทียบสำหรับ BYD Dolphin กับคันนี้นะครับ ก็คือข้างในเขา ดูดีสวยกว่าวัสดุโอเคนะครับ แต่ว่าผมชอบทรงรถตรงนี้มากกว่า ถึงแม้ว่าข้างในจะ สู้เขา ไม่ได้นะครับพูดตรงๆ โอเค แล้วก็ อ้อลืมตะกี้ลืม เก๋งหลังไม่มีไฟก็แก้ปัญหาด้วยการใช้ ซื้อ LED มาติดนะครับผม เคยลงคลิปไปแล้วแหละ คลิปสั้นๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อะไรอีกล่ะ ส่วนตัว รถเก๋งคันนี้มันเป็นรถเก๋งนะซีดานไม่ใช่ซีดานรถเก๋งแฮชแบ็ก5ประตู ซึ่งการขับ มันดีครับ เร็ว อัตราเร่งดีแซงขาด แซงดีนั่นแหละนะครับ ก็คันนี้ใช้ดีกว่านะครับ อีกคันนึงที่อยู่ตรงนู้น ไม่รู้กล้องจะเห็นป่ะนะ นู่นเป็นที่ใช้ประจำมาก่อนที่ซื้อรถคันนี้ถ้าจะเป็นกระบะ สองกระบะแคปนะครับฟอร์ด ตัวเก่าละตัวตั้งแต่แรกนะครับ เป็นตัวที่มันเป็นเปิดแคปตัวแรกๆเลย ซึ่งคันนั้นก็ตั้งแต่ได้คันนี้มาก็รู้สึกว่าจะจอด กระบะจอดเยอะกว่าคันนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยได้ใช้รถน้ำมันเท่าไหร่นะครับ นอกจากจะไปซื้อของที่มันขนยาวๆเท่านั้นนะครับ พอดี อันเนี้ยซื้อมาใหม่ ก็คือ แต่ผมให้ดูก็คืองานผมประจำก็จะเป็นพวก อย่างนี้นะครับ ทำ ของแต่งบ้านเป็นเหล็กเป็นวัสดุพวกนี้ครับอาจจะมีชิ้นยาวอะไรบ้างกระบะก็ยังมีใช้อยู่นะครับเพราะไม่งั้น ที่มัน ยาวจริงๆอ่ะอย่างพวกเก้าอี้พวกโต๊ะ อย่างเงี้ยมันไม่สามารถจะขนได้นะครับผมแต่ถ้าเป็นหีบห่อเล็กๆอย่างเงี้ย ตอนเนี้ยผมใช้ตัว MG4 เป็นหลักในการไปส่งเลยนะครับผมพวกนี้ผมขายออนไลน์อยู่แล้วมันก็จะ ส่งเคอรี่แฟตอะไรพวกเนี้ยครับก็ใส่นี่ใส่รถนี่ไปเลย มันใส่ได้ครับพับเบาะหลังไปนะครับ วันนี้ก็คุยกันประมาณนี้ก่อนละกันเพราะว่า ด้นสดนะครับก็ไม่ได้เขียนสคริปต์อะไรนะครับผม ก็จะราวๆนี้สำหรับส่วนตัวนะครับชอบมาก สำหรับ MG4 ที่ผมเลือกตัวดีก็คือมัน ตัว X มันจะแพงกว่า ไม่ใช่แพงกว่าแต่ราคามันเพิ่มขึ้นไปอีก 100,000 นะครับซึ่งผมคิดแล้วว่า ระบบกล้อง กับ ระบบความปลอดภัยอีก 2-3 ตัวที่มันเพิ่มมาผมว่า ก็ มันก็น่าใช้แหละแต่สำหรับผมก็ตัวดีก็โอเคอยู่นะเพราะว่าขับ ตัวกระบะตัวนู้นน่ะซึ่งไม่มีอะไรเลยมา เป็นเวลา10 ปีแล้วครับก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับ พวกกล้องรอบคันอะไรมากนะครับผม ก็จะเป็นราวๆนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอตัวไปก่อนมีอะไรอีกก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับอายุ 1 เดือนแล้ว MG4 สีเทาคันนี้นะครับรุ่นดี ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ช่องวิรวิทย์ ไม่ใช่วิรวิทย์ช่องไก่วิรวิทย์นะครับไว้ด้วยนะครับกับ ช่วงของ รถของฉันนะครับผมวันนี้ก็ผ่านมาบ่นๆให้ฟัง เล่าให้ฟังกันนะครับผม อ๋อลืมไปคันนี้ ค่อนข้าง ประหยัดน้อยกว่าชาวบ้านหน่อยนะครับเพราะว่า รถมันเป็นรถขับหลังแล้วก็อัตราเร่งมันดีเหลือเกินก็อาจจะมีเหยียบๆกันบ้างนะครับกินไฟนิดนึงนะครับผมสำหรับ MG4 นี้นะ ใครหวังจะว่าจะประหยัดก็ต้อง ใช้คนแทนนะครับคนพยายามขับให้ประหยัดขึ้นนะครับอย่าไปเหยียบเยอะโอ้โหรถนี่มันขับมันจริงเพราะมันเป็น ขับหลังนะครับผม กดทีหลังติดเบาะโอเควันนี้ไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ